ทำแบบนั้นให้เขาได้เห็นแบบแบบนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเด็กๆดูดูตีแต่ปิงปองครับแล้วริวจำได้ว่าหลังหลังซ้อมริวริวจะเป็น เป็นเด็กดูละครครับ
อืม
ริวจะแบบดู แบบธรณีนี่นี้ใครครองเกมร้ายเกมรักอะไรเงี้ยริวเป็นแบบแฟนละครช่องสามอะไรเงี้ยแล้วแบบ แบบทุก step ที่ริวริวผ่านมาริวรู้สึกว่ามัน แบบมันมันเกินกว่าฝันครับแบบแบบเกินมากๆเลยครับก็ดีใจ
ภาพ ภาพที่เราเห็นพี่ๆนักแสดงที่เขาอยู่ในทีวีในละครมันเป็นยังไงอะในตอนนั้น
แค่ดูแล้วก็รู้สึกสนุกครับแบบฟินไปกับเขาอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็
อยากอยู่แบบนั้นไหมอยากรู้สึกว่าแบบเอออยากอยาก
จริงๆจริงๆตอนเด็กไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบจะเข้าวงการครับหรือว่ามันมันเป็นช่วงแบบ
อ่าฮะ
ช่วงช่วงเปลี่ยนหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยที่ดิวได้ได้มาเข้าวงการพอดีแล้วก็พอเราได้มีโอกาสทำก็
อ่าฮะ
ก็ อยากตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
ภาพที่เราเคยเห็นกับภาพในทุก